สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี บี แอนด์ Camping ก็มาแนะนำปืนสั้นแบลงกัน งานของ Umalik อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นทำแบบโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ เมื่อหลายเดือนก่อนผมก็เคยทำแล้วล่ะ ตัวโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแต่ตอนนั้นเป็นสีเงินนะครับ ตอนนี้เป็นสีตัวนี้เป็นสีดำดำด้านนะครับ ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้เลย กล่องแบบหนานะครับ ด้านข้างก็มีสติกเกอร์นะครับ บอก รุ่นของปืนแล้วก็ขนาดกระสุนนะครับ ตัวนี้เป็น COLT Government หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ สีก็ บี แอล เค ก็น่าจะเป็นสีดำนะฮะ เก้า มม พี เอ เค นี่นะฮะ Umalik สวยครับ เปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอกับ ตัวปืน ล้วนๆเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ แส้เสือไม่เห็นนะครับรอบนี้ ในกล่องก็เป็นบุฟองน้ำแบบนี้เลยนะฮะ ตรงในช่องฟองน้ำมี ใบคู่มือนะครับ นี่ Umalik ได้ลิขสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์แท้นะครับจากบริษัทโค มาทำนะครับ ก็เลยมีลายเส้นโคอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ ใบอันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำความสะอาดปืนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นบัวชัวมีอะไรบ้างผลิตรุ่นไหนบ้างประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ มาดูที่ตัวปืนโอ้โห อย่างสวยเลยครับ กระบอกนี้ blank gun กระบอกนี้ทำแบบโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะสีดำด้าน สีเนียนตามากเลยนะครับเหมือนปืนจริงเลยนะฮะ สวยมาก นะครับตัวศูนย์เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ศูนย์เล็งเนาะ ฝั่งขวาก็เป็นอย่างนี้อันนี้คือ Safety Flex นะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน ปืนเคลียร์นะครับ นี่ เคลียร์นะครับ นี่ มิติก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ปืนโค้ งานจากเยอรมันนะฮะ ตัวปืนฝั่งซ้าย ก็ มีคำว่า COLT Government หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะอันนี้มีโลโก้โค อย่างถูกต้องนะ <laughs> ลิขสิทธิ์เนาะเก้ามม พี เอ เค อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์นะครับตรงนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีนตัวปืนทำแบบ โคหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ก็คือ safe นะฮะ safe สามารถเข้าได้ ทั้งสองจังหวะเลยทั้ง ง้างนกและไม่ง้างนกนะครับคือปืน blank gun ระบบการทำงานก็จะแตกต่างจากปืนจริงอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะตัวลำกล้องนี่ก็จะติดกับโครงปืนนะครับ ปืนจริงนี่ลำกล้องจะถอดออกได้พร้อมสไลด์นะฮะ ระบบล็อก ลำกล้องกับสไลด์ก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับในปืนจริงนะฮะ ในส่วนของ blank gun ก็ระบบการยิงมันไม่ต้องดันหัวกระสุนออกไป เลยไม่ต้องทำระบบล็อกอะไรมากมายนะครับเหมือนปืนจริง ก็จะทำในในส่วน เป็นแบบของ blank gun ไปนะครับแต่มิติโดยรวม ก็ ทำออกมาได้ เหมือนของจริงมากๆนะครับนี่นะฮะ สังเกตการ งานของเยอรมันก็จะ มีความเนียนกว่าทางฝั่งตุรกีอยู่นะฮะ ซึ่ง ความเนียนความสวยก็ต้องแลกมากับความ แพงความแรงของราคาเป็นธรรมดานะฮะ แม้กระทั่งคือเขาเก็บงานรายละเอียดมาดีนะฮะทั้งสีสีก็ถ้าเห็นตัวจริงแล้วก็จะว้าวเลยนะครับ ทั้งประกับน็อตเนี่ยตัวนี้น็อตประกับตัวนี้ก็เป็นทำแบบ ร่องบากเหมือนปืนจริงนะฮะ นี่สวยนะครับ คือหลังอ่อนก็ทำมาเลียนแบบแต่ไม่ไม่มีซะทีเดียวนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ ฝั่งขวาก็ นกสับก็มีร่องการลื่นนะฮะสังเกต น็อตตรงนี้นะฮะ เป็น น็อตร่องบากแบบปืนจริงเลยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นคอล้างปอกนะครับ ตรงนี้ก็บอกขนาดกระสุนเป็นมี serial number ประจำปืนแล้วก็บอก โรงงานที่ผลิตประเทศเยอรมันนะครับ Made in Germany ยูมลิ นี่ สำหรับคนที่ชอบความสวยงาม ความคลาสสิก ของปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งปืนโค้ก็มีชื่อเสียงมา ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ คือหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย <laughs> นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงออกแบบมาได้ลงตัวและคลาสสิกนะฮะ โอเควิธีใช้งาน ก็เหมือนกับปืน blank gun ทั่วไปนะครับอันนี้คือ magazine magazine ยูเมเล็กจะทำแบบนี้นะฮะเป็นเหล็กพับ แล้วก็เจาะรู บอกจำนวนกระสุนนะครับผมก็ไม่ ไม่ได้ดูว่ามันจุได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดในนี้มีเจาะไว้เจ็ดรูเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นกระสุน blank gun โอกุซานนะครับกล่องดำปลอกจะเป็นสีทอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โอกุซานเหมือนกัน กล่องสีเหลืองปลอกจะเป็นสีเงินนะฮะ หัวจะมนกว่านะครับ ปลอกทองหน่อย โอกาสติดขัดป้อนป้อนกระสุน ก็จะน้อยกว่าปลอกทองนะครับ ปลอกทอง ก็สวยอยู่แต่โอกาสติดขัดก็มีมากกว่า เพราะอย่างที่บอกแหละหัวมันไม่มนเท่าปลอกเงินเนาะ ผมจะลองใส่ดูใส่ไปแล้วสามนัด สี่ ห้า การบรรจุกระสุนก็ตามสเต็ปเลยเอามาวางไว้ตรงกว้างๆนะครับ นี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบบวกหนึ่งนะครับโอเคถือว่าจุได้เยอะนะครับ สี่ หกเจ็ด สิบบวกหนึ่งนะฮะ บรรจุกระสุนเสร็จแล้วใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับเทคนิคมีนิดนึงถ้าเราจะตบเข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้แต่ให้กดตรงนี้กดปุ่มแม็กนะครับแล้วค่อยๆดัน กระสุนเข้าไปจะดีกว่านะครับดึงสไลด์ถอยหลังปล่อยสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงนะฮะ เหนี่ยวไกไปเรื่อยๆนกสับจะฟาดจ่อแก๊ปจ่อแก๊ป เผาไหม้ระเบิดเผาไหม้ดินปืนทำให้เกิดแรงสะท้อนถอยหลังนะครับดันปลอกกระสุนเปล่าออกมาป้อนกระสุนนั้นใหม่เข้าไป ในรังเพลิง ไปเรื่อยๆครับ นี่ ปืนถ้าปืนแจมก็ค้างสไลด์ นี่นะฮะ วิธีแก้ปัญหาปืนติดขัด ปลดสไลด์ก่อนปลดแม็กก่อนนะครับ ค้างสไลด์ปลดแม็กปล่อยกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิง นี่ดีดออกมาแบบนี้นะฮะ นัดสุดท้าย สไลด์จะค้างด้วยลิ้นแมกกาซีนสังเกตนะฮะ นี่เป็นระบบเขาทำมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะค้างให้เต็มที่ค้างให้สุดก็ต้องดึงถอยหลัง ดันสไลด์ขึ้นไปแบบนี้ เป็นการล็อกสไลด์นะฮะ ปลดแม็กออกมาได้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับคนที่ชอบ ความสวยแล้วก็ความเนียนตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะวิธีถอดยูมาริกก็มีวิธีถอด ในเฉพาะของเขานะครับผมเคยทำ คลิปการถอดไปแล้ว ครั้งหนึ่งตัวสีเงินเนาะไปหาดูได้นะครับ ไปลอง เปิดดูคลิปเก่าๆได้นะครับมีบอกวิธีถอดไว้อย่างละเอียดนะฮะ ถอดทำความสะอาดส่วนถ้าจะทำความสะอาด ถ้ายิงไม่เยอะนะฮะก็ ค้างสไลด์ ฉีดสเปรย์ใช้แปรงสีฟันเก่าๆปัดเช็ดถูออกได้นะครับ แต่ถ้าจะถอดรื้อออกมาทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ค่อยไปดูคลิปตัวนั้นเอานะครับ ครับผมเดี๋ยววัดน้ำหนักให้ดูนะครับโดยใส่กระสุนเต็มแม็กนะครับสิบนัดเนาะ ใส่ดูว่า ปืนจะหนักเท่าไหร่นะฮะ โอเคหนัก หนึ่งพันยี่สิบสาม กันยี่สิบสาม กรัมนะฮะ ก็หนักกิโลนึงพอดีน้ำหนักมิติก็ ใกล้เคียงกับปืนจริงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเช็คคร่าวๆนะครับว่ามีชิ้นส่วนตรงไหนเป็นเหล็กบ้างนะฮะ อันนี้ก็แมกกาซีนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นเหล็กเนาะ ตัว ข้างในก็มีแกนเหล็กนะครับตรงลำกล้องนะฮะดูดแรงมาก นี่นะฮะตรง คอล้างปอกเป็นเหล็กนะฮะ น็อตน็อตล็อกตรงนี้เป็นเหล็กล็อกชุด เข็มแทงชนวนนะฮะ โครงเป็นโลหะผสมนะฮะ นี่ ประมาณนี้เหล็กตัวนี้เป็นน็อตเป็นเหล็ก โครงปืนเป็นโลหะผสมนะฮะ โอเคประมาณนี้ก็เป็นกฎของ แบงก์กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องการ ไม่ให้ใช้เหล็กล้วนนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปชมคลิปทดสอบกันเลยครับ ครับผมยิงทดสอบ blank gun Colt Government หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง งานของยูมาริกนะครับ